ครับผม สวัสดีอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ครับดับคู่2ตัวล่างด้วยเต้น0เวียงพิง เจ้าของแนวทาง เบ่งปันดับ คู่เต็ม0นะ ดับคู่0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 6 4 7 3 8 2 9 1 คู่ดับ2ตัวล่าง ด้วยเต็มศูนย์นะท่านขอบคุณจริงๆแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับ ใบนี้ ดับบน ดับบนตัวเดียวนะ ท่านนี้ก็ เบ่งปัน ดับสอง ดับสองตัวเดียวนะ ดับบนก็คือดับรอสอนอ เบ่งปันดับ สองตัวเดียว ก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ขอบคุณจริงๆเลย ต่อไปครับผมใบนี้ เบ่งปันทัน หลักร้อยหลักร้อย ก็ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน 6 6 6 9 0 2แล้วท่านใหม่นี้ครับ แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว80 80นะท่านนะ หลักร้อยนะ แบ่งปัน80แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ เน้นล่างนะท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่านคู่2ตัว2ตัวล่าง07 08 09 17 18 19นะ แบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้ ก็ แบ่งปันท่านบุญมี แบ่งปันการ0179 07 08 09 17 18 19เนาะการ0179ใบนี้ก็ท่านบุญมี เจ้าของแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ตัวเดียว8ตัวเดียว8อดีตที่แล้วก็ผ่านอดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียวนะท่าน ก็ขอบคุณมากจริงๆเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมเวียงพิงนะ แบ่งปันทานดับรอสอนอ แนวทางดับหลักร้อยสิบหน่อย แบ่งปันดับ6ตัวเดียวนะ ดับรอสอนอนะท่านดับ110หน่อย แบ่งปันดับ6ตัวเดียว ก็ขอบคุณจริงๆเลยครับนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน เวียงพิงนะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันตัวเดียวนะท่าน แบ่งปัน6ตัวเดียว อดีตที่แล้ว2ก็ผ่าน4ก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัวเดียวขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ชายชุมแพแบ่งปัน แนวทาง วิ่งแบบ4ตัวนะวิ่งแบบ4ตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 1 2 8 9 1 2 8 9แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ38ก็ผ่าน32ก็ผ่าน00ก็ผ่าน59ก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1289ขอบคุณมากเลยนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็ว ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง แบ่งปันเด่นล่างแบบ4ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็สรุปผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม3490แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 4 9และก็0นะท่าน แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ชุมแพ แบ่งปัน วิ่ง4ตัว2ตัวล่าง สรุปแล้ววิ่ง ล่าง4ตัวนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม9012 9012แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 9012 ขอบคุณมาก ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัวบนล่างล่วงหน้านะ ก็เราไปชมอดีตกันบ้างนะ ผ่านไหมเอ่ย ก็ แบ่งปันนะท่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ 38 38 38 แนวทางที่แล้วก็ผ่านคู่ 2ตัว 2ตัวล่างแล้วก็2ตัวบนนะท่าน2112นะ2112และก็อดีตก็ผ่านนะท่าน อดีตก็ผ่าน023นะ23 23ก็92ก็ผ่านนะท่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม ท่านนี้ก็แบ่งปันล่วงหน้า แล้วนะ เราไปชมกันเลย เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน นะ03 05 07 09 13 15 17 19 23 25 27 29 43 45 47 49นะ รวม16ชุด รวม16ชุดเป็นแนวทางนะ ก็เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะท่านนี้ก็แบ่งมาล่วงหน้าอีกหลายแนวทางนะ แนวทางใหม่นี้ครับ ช่องนี้นะ อดีต38ผ่านนะท่านอดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม